สวัสดีครับรองเชษฐ์ครับ
ครับดีครับ
พูดถึงการฟิตซ้อมของจ้าวเสือใหญ่ในไฟต์นี้หน่อยครับ
มั่นใจครับ เพราะว่าเราผ่านประสบการณ์มาค่อนข้างที่จะ นานพอสมควรแล้ว แล้วก็ คิดว่านะครับเรื่องของฟอร์ม การชกทั้งหลายแหละนะครับ เราได้เรียนรู้ได้เจอกับมวยพูดง่ายว่ามวยรุ่นพี่นะครับ มวยกระดูกดีๆมาทั้งนั้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวเต็งมาทั้งนั้นเลยนะครับ คนหนึ่งชนะมาสี่ไฟต์ห้าไฟต์ติดต่อกัน แล้วก็พร้อมที่จะ เอ่อเราเป็นบันไดให้เขาไปวันใหญ่นะครับ ซึ่งก็สะดุดก็ที่เห็นได้ชัดก็ทั้งเพชรสุขุมวิทนะครับ ทั้ง พึ่งหลวงนะครับ ที่จอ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 นั้นอาจจะเป็น ผลดีกับเรานะครับ ที่ก็เป็นอีกไฟหนึ่งคิดว่าเราอาจจะเป็น สกัด ในการเซ็นสัญญาอีกคนหนึ่งก็ได้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่คนที่สามก็ได้ครับนะครับ
เจอมวยหมัดหนักมากอย่างสุริยันเล็ก มันจะทำให้ลูกเกมมันเกร็งๆ จนออกอาวุธไม่ถนัดหรือเปล่าครับ หรือวางแผนยังไงในไฟต์นี้
คือ เป็นมุมมองผมนะครับว่าเป็นมวย fighter นะครับ เป็นมวยเดินมวยปั้มตลอดนะครับ มวยอัด fighter เดินบู๊เดิน เดินทนนะครับพูดง่ายๆนั้นก็เราเนี่ยชอบทรงสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ เราชอบทรงสไตล์นี้อยู่แล้ว ในการที่หาจังหวะฉาบฉวยนะครับ แล้วก็ใช้อาวุธในความแม่นยำนะครับของเราก็หนักครับ ดังนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ว่าใครโดนใครนะครับ แต่ของเราอาจจะได้ในเรื่องของความเร็วการทักษะการเข้าออกนะครับ แล้วก็การหลบหลีกนะครับดังนั้นเราก็มั่นใจในส่วนของเราครับว่าอาวุธเราก็สามารถที่จะไปต่อกรกับเขาได้นะครับ
อืม
โดยส่วนตัวนี่มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เอาผมมั่นใจเต็มร้อยครับ โดยส่วนตัวมั่นใจเต็มร้อยแล้วก็บวกกับในเรื่องของ คู่ชกนะครับ ที่มีแบบแผนแบบแผนที่เราเจอในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราค่อนข้างจะทำผลงานได้ดีนะครับ ตั้งแต่ในเรื่องของเพชรสุขุมวิทพึ่งหลวงแล้วก็อีกคนสองคนนะครับ เราถือว่าเราค่อนข้างที่จะทำผลงานในลักษณะนี้ได้ดีนะครับ ซึ่งเขาก็มั่นใจว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็ต้องต่อยในรูปแบบรูปเกมที่เขาถนัด เขาคงไม่มาเล่นฝีมือกับเราแน่นะครับ ถ้าเกิดเล่นฝีมือกับเรา เราก็ยิ่งสร้างความกดดันให้เราน้อย เราก็ยิ่งต่อยได้สบายขึ้นนะครับ ดังนั้นก็อยู่ที่แผนวันนั้นนะครับว่า
อืม
เราก็ต้อง ต่อยด้วยความรัดกุมด้วยระเบียบวินัยที่ดี แล้วก็ ต่อยด้วยทักษะอาวุธแม่ไม้มวยไทยของเราที่ดีที่เราได้ใช้ได้ผลอยู่สม่ำเสมออยู่แล้วนะครับ
อืม
เคย อย่างตัวน้องเนี่ยต่อยในกติกามวยไทยค่อนข้างดีแล้ว รองเชษฐ์เคยมีคิดไหมครับว่าจะจะให้เขาเปลี่ยนสายหรือเปลี่ยนไปต่อยกติกาอื่น
อ๋อ ครับแน่นอนครับว่าอยู่ในเวทนี้นะครับ ในเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าเนี่ยวันหนึ่งผมก็อยากจะให้ทั้งรูปแบบของมวยไทยแล้วก็รูปแบบคิกบ็อกซิ่งนะครับ ที่พูดถึงถ้าเกิดในต้นกำเนิดของจ้าวเสือใหญ่ด้วยซ้ำไปที่เริ่มมีชื่อเสียงเนี่ยมาจากในเรื่องของ เค วัน ในเรื่องของคิกบ็อกซิ่งด้วยซ้ำไปนะครับ ที่เราปะทะกับต่างชาติในรูปแบบของคิกบ็อกซิ่งมาตลอด แล้วก็สร้างผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสได้ต่อยทั้งมวยไทยแล้วก็สไตล์แบบคิกบ็อกซิ่งก็มั่นใจว่าเราจะทำผลงานได้ดีนะครับ
อ่ะขอกำลังใจจากแฟนมวยหน่อยครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้
ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยนะครับ ทั้งคนไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับ ติดตามรายการนี้นะครับ ซึ่งถือว่า
มีคำถามอะไรไหม
เป็นยอดมวยของเมืองไทยแล้วก็ยอดมวยแนวหน้าของโลกนะครับ
มีคำถาม
ได้มาประชันฝีมือให้พี่น้องคนไทยได้เห็นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นรายการที่ดี มากๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ในสอเรพันธ์นะครับ ให้จ้าวเสือใหญ่ได้พิสูจน์ผลงานอีกไฟหนึ่งว่าเราจะทำหน้าที่ของเราเนี่ยให้ดีที่สุดแล้วก็จะ เป็นฝ่ายชนะให้ได้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยว